ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เก้า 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 ไลน์ แอท เอส อาร์ ไอ อันเดอร์สกอร์ เก้า เก้า เก้า
ทั้งนั้นกลับมาทางนี้นะผมเอาเรื่องวันนี้ก่อนวันนี้เนี่ยจริงๆต้องต้องบอกว่ามี
ค่ะ
ฝ่ายคุณทักษิณเนี่ยทนายต้องแบ่งภาคเลย
ค่ะ
ขึ้นสองศาลเลย
ค่ะ
นะฮะศาลศาลฎีกาไอ้ศาลอาญาก็คือคดีหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
ไต่สวนพยานจำเลยนะฮะนัดแรกนะฮะอ่า
ค่ะ
ซึ่งยังไม่มีข่าวมาเลยนะเราก็เฝ้ารอกันว่าเอ๊ะพยานจำเลยปากสำคัญ สองคน
ค่ะ
คืออ่าเอ่ยชื่อเลยคุณเอกนัฏกับรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะฮะอ่า
อืมคุณ
บิ๊กเล็ก
ค่ะ
นะฮะพลเอกณัฐพล
นาคพาณิชย์
นาคพันธิตเนี่ยจะจะต้องไปขึ้นให้การฐานะพยานฝ่ายจำเลยหรือเปล่าหลังจากที่มีข่าวปรากฏ
อืม
เป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะไหมอ่าแต่นั่นยังไม่มีข่าวออกมาแต่ที่มีข่าวมาบ้างแล้วนะครับก็คือนะฮะอีกศาลหนึ่งก็คือศาลฎีกานักการเมืองที่สนามหลวง
ใช่ ค่ะ
นะฮะซึ่งมีการไต่สวนนัดนัดที่นัดที่สี่นะวันนี้ นะฮะนัดที่สี่เนี่ยมีหก หกปากนะครับท่านผู้ชม หกปากเนี่ยอันนี้มาระดับบิ๊กของราชทัณฑ์ ผู้บริหาร กระทรวงยุติธรรมนะฮะมาแบบนะฮะเรียงตัวเรียงแถวกันมาเลยมีใครบ้าง สหการเพชรนรินทร์
อืม
อธิบดีกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
นะฮะสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ตัวแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์ นะฮะชาญวชิระเดช รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ณัฐีทองปราดคุณไหมชื่อนี้ปุณะ
ค่ะ
อ่านข่าวบ่อยๆนะฮะอ่า
ค่ะ
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะฮะอ่า อันนี้สี่ปากแรกเนี่ยนะฮะ ศาลทัดไต่สวนตั้งแต่เวลาประมาณเก้าโมงถึงสิบสอง
ค่ะ
นาฬิกาคือประมาณเที่ยง
ค่ะ
นะฮะอ่า มีการไต่สวนศาลท่านไม่ให้รายงานคัดท่านไม่ให้จดด้วยซ้ำวันนี้
ค่ะ
จะเอากระดาษโน้ตไปจดท่านไม่ให้จด
บันทึกอะไรก็ไม่ได้
บันทึกอะไรก็ยังไงก็ไม่ได้นะฮะแต่มีการรายงานว่านะฮะ
ค่ะ
<coughs> ศาลท่านได้ไต่สวนเรื่องอะไรบ้าง หนึ่งก็คือ <coughs> ขอได้รายละเอียดเอกสารการขยายเวลาการรักษาตัวนอกเรือนจำของคุณทักษิณ สามสิบวันหกสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันนี่นะฮะสองก็คือนะครับ
ค่ะ
นายทักษิณได้รับการพักโทษวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันเดียวกับที่นายทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจนี่เห็นไหมออกออกปุ๊บจะพักโทษปั๊บเลยนะฮะประเด็นที่สามคือการเซ็นอนุญาตได้ขยายเวลาให้นายทักษิณรักษาตัวนอกเรือนจำโดยไม่ตรวจสอบอาการป่วย
อืม ค่ะ
เพียงแต่เชื่อในเอกสารที่โรงพยาบาลส่งมาโรงพยาบาลตำรวจส่งมา
อืม ค่ะ
นี่นะฮะอันที่สี่คือโรงพยาบาลตำรวจเสนอจัดห้องพักรักษาตัวให้กับนายทักษิณ นะฮะอ่าอันที่ห้าคือไม่บันทึกประวัติของนายทักษิณที่หลบหนีคดีที่มีการตัดสินไปแล้วในช่วง สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
อ่านี่นะฮะท่านผู้ชมอ่ามีสี่ประเด็นนี้ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือนะฮะศาลท่านย้ำนะครับกับใครสองคนนะอ่าผม รายงานข่าวก็เอ่ยชื่อเลยนะครับ กับนายชาญวชิรเดชซึ่งเป็นรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์กับนายณัฐีทองปราดซึ่งเป็นผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครว่าอะไรปุณา ว่าให้เบิกความอย่างตรงไปตรงมาและตอบให้ตรงกับคำถาม
อืม
คุณคุ้นไหม
ค่ะ
ว่าคราวที่แล้วศาลท่านก็บอกแบบนี้
มีมีบอกกับพยาบาลใช่ไหม
บอกกับพยาบาลคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่น่าจะเป็น key person
ใช่
แล้วพอนัดที่ศาลท่านไต่สวนพัสดีกับผู้คุม
ค่ะ
ก็จะมีฝ่ายเรียกฝ่ายทรัพยากรบุคคลคนหนึ่งซึ่งเป็นคนคุมตัวคุณทักษิณเนี่ยไปที่โรงพยาบาลตำรวจศาลท่านก็พูดแบบเดียวกันว่าให้เบิกความ นะฮะตาม จริงตรงไปตรงมาให้ตอบให้ตรงกับคำถาม
อืม ค่ะก็คือบอกว่า
นะเห็นไหมฮะ
มีการอะไรนะคะสาบานตนแล้วก็ต้องพูดความจริงอืม
อ่านี่แหละครับนี่คือคือรายงานเท่าที่เรารายงานได้นะฮะศาลท่านก็ ต้องเข้าใจท่านนะเราก็ว่ามันก็คือการไต่สวนแบบเปิดเผยต้องขอบคุณท่านนะฮะที่ที่ท่านท่านย้ำเลยว่าเป็นการไต่สวนแบบเปิดเผยแต่ไม่ให้
ค่ะ
เอาการข้อข้อข้อมูลหรือข้อความการไต่สวนมาเผยแพร่
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยคนที่จะมาขึ้นรอบหลังก็จะรู้ไง ปูนาว่ามีคำถามอะไรยังไงมันไปเตรียมกันมาก่อนไง
ใช่ อืม ใช่อ๋อตอบแบบนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคเดี๋ยวเข้าไปก็จะตอบแบบนี้ให้ตรงกันอะไรอย่างงี้ไงนะ
อ่าแต่นี่ขนาดขนาดได้ยินนะโทษนะฮะเดี๋ยววันนี้ปูนาไปดูคลิปผมคุยกับพี่เอ
อืม ค่ะ
พี่เอมีหลักฐานชิ้นหนึ่งท่านผู้ชมฮะผมไม่เคยเห็น
อื
ผมบอกเลยผมผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ
ม ค่ะ
พี่เอเอามาให้ดู ปรากฏว่าก็เอาจากนะคำที่เขาเขาไปให้การนั่นแหละฮะ
ค่ะ
แล้วไปประกอบกับสิ่งที่เราเคยได้ข้อมูลมาก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะฮะก็คืออ่าท่านเสรีพิสุทธิ์ก็เคยพูดถึง นะฮะอ่าเรื่องเกี่ยวกับตอนไปเยี่ยมคุณทักษิณนะฮะอะไรบางไงแบบเนี้ยปรากฏว่าบุญนะเฮ้ย มันไม่ตรงกันแบบโอ้โหคือโคตรจะแบบเห็นเห็นเลยอะ
อืม
ว่า ไม่รู้อะนะฮะต้องมีใครคนหนึ่งโกหกอะ
ค่ะ
นะฮะอ่าเนี่ยท่านผู้ชมไปดูนะครับ Thai Move Special Talk วันนี้ดรสมชายแสวงการเปิดหลักฐานใหม่นะฮะไม่ใครก็ใครสักคนหนึ่งอะต้องโกหกศาลให้การเท็จ
อืม
นี่ให้ให้ไปดูเลย
ค่ะ
นะฮะอ่ะนี่เรื่องเรื่องไต่สวนคดีคุณทักษิณอ่ะ